ไก่กุ๊กกุ๊ก
ฮะ
กุ๊ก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  ชื่ออะไร นี่ไงนี่ไง มาจากไหนเนี่ย มาที่สวนเขาได้ยังไง มายังไงมาจากไหน
สวยมากเลยอ่ะ
ลายมันสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยมาขันตอน 4-5 โมงเย็นเนี่ยนะ มันไม่ใช่ตอนเช้ารู้หรือเปล่า
เอาอีกทีเอาอีกที
ขันแล้ว ขัน
หนึ่งสองสามขัน ขัน อุ้ย เอ๊ะเอ๊ะ เอาขันเร็ว
ขันสิ ขันโตก
กิน กิน กินไป
นี่เป็นไง
โอ้ เสียงแหบแล้ว
มีแบบผึ่งคอผึ่งเลยมากเลยอะ
เสียงมันเพราะดีเนาะ
เอาขันอีกรอบสิ ขันอีก
เสียงหนูเริ่มแหบแล้วอะ
กินน้ำหน่อยไหม
อีกรอบอีกรอบ
เอาขันอีก ขันอีกขันขัน
เร็วหนึ่งสองสาม ขัน เอ๊ะอีเอ๊ะ
หางเสียงดีมาก เย้เย้ อย่างเงี้ยเลย
อืม
มันหากินแมลงใช่ไหม
มันขันเก่งมากตัวเนี้ย
จะทำอะไรอ่ะ มันจะอึหรือเปล่า
เอ้ามีโต้ตอบกันด้วยอ่ะ กุ๊ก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 ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไปแล้ว ไก่บ้านไหนเนี่ย
ชอบตอนมันวิ่งเมื่อกี้
ไหนเดินตลกตลกให้ดูหน่อยสิ ขันไม่หยุด
ชอบตอนเออเออของมันเนี่ย เสียงแบบแหบมาก
แทร็กตามไม่ทันแล้ว เอาบินบิน
บินได้เปล่า มันบอกว่าตามจัง มันก็คงจะชินกับคนอยู่นะ
ใช่ ขันดิ
ขันหนึ่งสอง สาม
นี่เป็นไงล่ะสุดยอด
สั่งได้ อะกุ๊ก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 
เอาบ๊ายบายกล้องก่อนเลยบ๊ายบาย ไปมาบ๊ายบายก่อน ไม่ใช่หันตูดดิ <laughs> ไปแล้ว